กันแล้วนะครับ ดูมีไก่ชนนะครับ นี่นะครับ พาไปดูไก่กันเลยครับ เราต้องพาไปดูไก่นะครับ อันนี้ เห็นไก่นะครับ นี่ เห็นไก่ไหมครับ เห็นไก่นะครับ เห็นไก่ตรงนั้น ผมขายตัวละ 5,000 นะครับ ตอนนี้ 4,000 ตัวนะครับ อันนี้ 7,000 อันนี้ 9,000 นะครับ ส่วนแม่พันธุ์ ส่วนตัวแม่นะครับ ก็ประมาณ 5,000 ตัวผู้ตัวใหญ่ 1,500 นะครับ ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะครับ ผมจะพาไปดูไก่นะ เดี๋ยวผมจะติดต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบคลิปเนี้ย อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย